รู้สึกว่าภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะน้ำฝนก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ จะมาเล่าเรื่องการเรียนและการสอบ GED ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เรามารู้กันก่อนเลยค่ะว่า GED คืออะไร GED ก็ย่อมาจาก General Education
Development
มันก็เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งทางด้านการศึกษาของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งถ้าใครได้วุฒินี้แล้วนะคะ เราก็ฐานะเทียบเท่ากับคนที่จบ High School ที่อเมริกา
แต่เราไม่ได้ไปเรียนในหลักสูตร High School นะคะ เราจะใช้การสอบเทียบเอาค่ะ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงกศนบ้านเราอะค่ะ จะใช้การสอบเทียบเหมือนกศนค่ะ
หรือว่าวุฒินี้ก็สามารถเอานำไปใช้ที่แคนาดาด้วยก็ได้ค่ะ น้ำฝนก็ได้ไปดูในอ่านข้อความในพันทิปน้องๆที่เมืองไทยเขาก็สอบ GED ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้จะไม่มาเล่ารายละเอียดในส่วนนั้นนะคะ น้ำฝนจะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนที่อเมริกานี่ค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนค่ะว่า GED จะสอบวิชาอะไรบ้าง GED สอบทั้งหมด สี่ วิชาค่ะ ใน สี่ วิชานี้ก็จะมีคณิตศาสตร์นะคะ Mathematical Reasoning สังคมค่ะ Social Study วิทยาศาสตร์ Science และวิชาสุดท้ายขอเรียกว่าวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แต่ชื่อวิชามันก็คือ Reasoning Through Language Arts สำหรับเนื้อหาในการเรียนนั้นนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นี้ก็ดูเหมือนจะคล้ายกับที่เมืองไทยเลยค่ะ เป็นคณิตศาสตร์ทั่วไปค่ะ ส่วนสังคมนั้นเขาจะเน้นไปทางกฎหมายอเมริกาประวัติศาสตร์อเมริกาไปอย่างนี้ซะมากกว่าค่ะ ซึ่งเราก็ต้องได้กลับมาเรียนใหม่หมดเลย ส่วนวิทยาศาสตร์ก็คล้ายกันกับที่เราเรียนที่เมืองไทยค่ะ แต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นว่าเราจะได้เรียนศัพท์เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสอนคือเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนวิชาสุดท้ายนะคะ วิชาภาษาอังกฤษหรือ Listening Through Language Arts นะคะ มันก็จะเป็นการทดสอบทางด้านภาษาของเราในด้านการอ่านแล้วก็การเขียนภาษาอังกฤษค่ะ การอ่านนี้นะคะเขาก็จะมีบทความมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษมาให้เราอ่าน รวมทั้งไวยากรณ์ภาษาอังกฤษหรือ grammar ก็จะอยู่ใน part นี้ค่ะ ส่วนการเขียนนั้นเราจะต้องเขียน essay หนึ่งเรื่องค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้เรื่องอะไร พอเข้าห้องสอบคอมพิวเตอร์ก็จะสุ่มมาว่าเราจะได้เขียนเรื่องอะไร เห็นแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยากจังเลย จริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมีguideline มาให้เราอยู่เหมือนกันว่าเราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ในแต่ละวิชาค่ะ ทั้ง สี่ วิชานี้เราจะเลือกสอบวิชาไหนก่อนก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นเรียน GED นั้นเราจะต้องทำยังไง GED นี่เราสามารถเรียนออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ GED ดอท คอม ได้เลยค่ะ พอเรามี Account แล้วเราก็สามารถที่จะจองวันสอบจองสถานที่สอบด้วยตัวของเราเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากงมอยู่คนเดียวเราก็ไปหาโรงเรียนที่เขาเปิดสอนหลักสูตรเตรียมสอบ GED ได้เลยค่ะ ตัวน้ำฝนเองก็เรียนที่ Adult School ค่ะ จะมีคุณครูแล้วก็มี เจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแลส่วนนี้อยู่ค่ะ การสมัครใช้เว็บไซต์ GED นี่สมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นอกจากว่าเราจะซื้อคอร์สหรือซื้อหนังสือที่อยู่ในเว็บไซต์นั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ได้แพงมาก แล้วตอนสอบล่ะ ตอนสอบมีค่าใช้จ่ายไหม ตอนสอบมีค่าใช้จ่ายค่ะ สอบครั้งแรกเขาจะคิดเราวิชาละ สามสิบห้า ดอลสมมุติว่าเราสอบคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เราก็จะจ่าย สามสิบห้า ดอลเป็นค่าสอบนะคะ อ้าว แล้วถ้าเราสอบไม่ผ่านล่ะ ถ้าเราสอบไม่ผ่านเรามีสิทธิ์สอบซ่อมอีก สอง ครั้งนะคะ โดยการสอบซ่อมนี้เราจะจ่ายค่าใช้จ่ายเพียงครั้งละ สิบห้า ดอลค่ะ ถ้าใน สาม ครั้งนี้เรายังไม่ผ่านเราก็มาเริ่มใหม่ค่ะ มาจ่าย สามสิบห้า ดอล สิบห้า ดอล สิบห้า ดอลอีกรอบค่ะ ข้อมูลตรงนี้เอามาจากเว็บไซต์ของ GED นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ตรงของการสอบตกของน้ำฝนเองค่ะ ในการสอบทุกวิชาที่กล่าวมาเราจะสอบในคอมพิวเตอร์หมดเลยนะคะ รวมทั้ง essay ที่ต้องเขียนเราก็ต้องไปฝึกพิมพ์ดีดมาให้คล่องๆเลยค่ะ
แล้วการเรียน GED เนี่ยมันจะใช้เวลาระยะเวลานานไหม มันแล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนก็เรียนแค่แป๊บเดียวสอบแป๊บเดียวเขาก็ผ่านค่ะ แต่ตัวน้ำฝนเองใช้เวลา สอง ปีค่ะ เพราะมีบางวิชาที่สอบหลายรอบมากเลยค่ะ <laughs> แต่ก็มีบางวิชาที่สอบครั้งเดียวผ่านนะคะ ก็คือคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นี่สอบแค่ครั้งเดียว ส่วนวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็สังคมนี้ก็จะสอบหลายรอบเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลใหม่ค่ะ ต้องมาเรียนรู้ต้องมาศึกษาใหม่หมดเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเรามีวุฒิมาจากเมืองไทยแล้ว เราจำเป็นต้องไปเรียน GED อีกหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ไปเรียน GED ก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำฝนเป็นเหตุผลส่วนตัวค่ะ ก็คือว่าอยากที่จะเพิ่มทักษะ skill ทางด้านภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะ ก็เลยลงเรียน GED ไปค่ะ แล้วมันได้ผลไหมได้ผลเลยล่ะค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเก่ง perfect หรอกนะคะ เราก็ยังต้องอาอาศัยการฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเราจะไปเรียนต่อหรือว่าถ้าเราจะไปทำงานบางหน่วยงานเนี่ยเขาจะ request เลยค่ะว่าต้องมี GED ถึงจะสามารถสมัครงานหน่วยงานนั้นได้ ตัวน้ำฝนเองความรู้จาก GED เราเอามาใช้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ การอ่านการเขียนการพูด ถ้าเรามาอยู่บ้านเมืองที่เขาใช้ภาษาอังกฤษ การสื่อสารภาษาอังกฤษ ถ้าเราทำได้ระดับหนึ่งนั้นก็ก็จะเป็นผลดีกับตัวเราค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะเรียน GED หรือเพื่อนคนไหนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเรียน GED หรือว่ามีข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือถ้าจะให้น้ำฝนแนะนำหนังสือหรือว่าเว็บไซต์ที่น้ำฝนใช้เรียนก็ยินดีค่ะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ